สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องทีมงานขอบตาดำครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับนอกจากอาจจะบ่ยาวนะครับประมาณนาทีสองนาทีนี่ละก็คือนะครับเมื่อนี้วันที่ ยี่สิบห้านะครับช่วงบ่ายน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็สิไปใส่เสียงอ่าอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมกะรอบแรกยังบ่ผ่านนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งในเด้อครับพี่น้อง ใส่เสียงในส่วนของเพลงหนึ่งเขาให้พ่อแน่ในแล้วก็มีอ่าช็อตสั้นๆนะครับซึ่งแม่หน่อยก็ได้อวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกก็ได้อวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมนะครับเด้อจังไดก็เป็นกำลังใจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวเฮามาฟังคำอวยพรสั้นๆนะจากแม่หน่อยนะครับแล้วก็พ่อเอกขอให้ผ่านเปรี้ยงๆเพลงนี้สำหรับบอโจบอกว่าขอสามล้านวิวมาพี่น้องคิดว่าสิเกินบ่ผมก็อยากให้เกินสามล้านวิวด้วยพี่น้องภายในหนึ่งวันโชคดีครับผมเดี๋ยวมาฟังกันจักหน่อยนึงเป็นกำลังใจให้อีหล่ากันครับผม
วันนี้ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านเอาขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณอย่าลืมครับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่ง
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องตามสมัยให้ทันก็กระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกอีพ่อบอกเข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สาบบักกอกกอก